มาสิ มาสิ ตีหนัก ตีหนัก ต่อเนื่อง อย่าได้เล่น เข้าใจไหม เออ เข้าหัวกระหม่อมเนี่ย พวกเจ้าทำอะไรกัน เจ้ามา มา อย่าทิ้งกู ชิมาดา ปิ้งปิ้งปิ้ง เห็ดย่างครับทุกคนอาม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 อาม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  อูมา เออ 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 หมุนหน่อย สวย สวย สวยอ่ะย่าย่า มาเลย มาเลย มา อย่างนั้นนั่นแหละ อย่าออมมือ ข้าไม่เคยออมมือ อีไอ ข้าจะไม่ยอมให้อสูรมาฆ่าใครอีก เดี๋ยว เจอข้าหน่อย นี่แน่ อย่างนั้นแหละ มึงเอากระสุนควันไปกิน พระเจ้า